แล้วก็อีกคำถามที่ลูกค้าถามเป็นมาเยอะบ้างๆเลยนะคะคุณจีฟว่าระหว่างตัวใหม่ดีวเฟรนดิโฟกับตัวเก่าบรนิกา้าคลาสเนี่ยต่างกันยังไงบ้างคะโอเคตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราจาหน่ายมา8ปีแล้วเหมาะที่สุดสําหรับคนที่ต้องการมีผิวกระจาดใสนะคะแล้วก็เอาง่ายเลยผิวขาวลบรอยด่างดำตามผิวกายในตัวนี้เด่นกว่าแล้วก็เรื่องของการชะลอวัยสำหรับน้องๆที่อายุยังไม่เยอะมาก8-9เนี่ยเริ่มทานไปได้เลยซิลก็จะเสริมช้าลง แต่สาหรับคนที่แบบอายุเยอะขึ้นแต่เลข3ามแล้วบางทีตัวเดียวมันไม่พอนะคะแค่ความขาวใสไม่พอเราต้องการความเด็กด้วยอย่างเวลาทานคู่กันเนี่ยสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยคือผิวเราจะฟูหลุกขนกระชับนะคะผิวริ้วรอยเส้นเล็กๆเนี่ยมันหายหมดเลยอันนี้คือเห็นได้ชัดมากคือเรียกว่าทานกล่องเดียวเรื่องผิวเห็นแล้วนะคะว่ามันฟูขึ้นอย่างบางทีเราอายุ30เนี่ยทำมัลติลยกกระชับหน้าก็แล้วหน้ามันก็ไม่ยกแต่พอทานตัวนี้คู่กับการทํามันตล่าเนี่ยเห็นชัดเลยว่าหน้ามันยกขึ้นเพราะตัวนี้มันกระตุ อันนี้คือเรื่องผิวอย่างเดียวแต่ว่าการต่อเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นอนะ่ะมันได้เรื่องสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้สองตัวเนี่ยสามารถทานคู่กันได้ตัวนี้จะให้เรื่องความขาวใสส่วนตัวนี้ของคนที่อายุ30ขึ้นไปเนี่ยเหมาะมากในเรื่องของการชะลอวัยคือทานคู่กันยังไงก็คือแบบไม่แต่งหน้าหน้าสดผิวก็รอดค่ะเพราะว่ามันได้แบบความแบบทั้งสว่างใสแล้วก็ลูขขมพลผิวที่ดูละเอียดมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นแนะนําทานคู่กันไปเลยคะ่ะ